สี
หลักๆก็คือก้านดำใบไทยแล้วก็สะดือดำ
ครับ ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับตัวนี้คือลักษณะของศิลาแต่ถ้าเป็นตัว
ใช่ใช่
หน้าตาแบบนี้สะดือไม่ดำ เรียกศิลาไหม
มันก็อาจจะ มันก็อาจจะเป็นลูกไม้นะก็
เรียกเป็นลูกไม้ไป สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับในช่องของบ่าวท๊อปเกษตร DIY นะครับวันนี้นะครับบ่าวท๊อปจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับไม้บอนสีไม้เทพตัวหนึ่งนะครับที่ ผ่าแล้วมีโอกาสแผงเยอะนะครับมีหลายหน้ามากนะครับบอนสีตัวนั้นก็คือศิลาหุ้มทองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับบ่าวท๊อปก็บุกมาถึงนะครับสวนของพี่เจนะครับซึ่ง พี่เจชื่นชอบศิลาหุ้มทองนะครับแล้วก็พี่เขาบอกว่ามันมีโอกาสแผงเยอะมากนะครับ มันจะแผงยังไงนะครับเดี๋ยวบ่าวท๊อปพาไปดูนะครับแล้วก็พาไปรู้จักกับพี่เจเลยนะครับไปตามเข้ามาเลยครับ สวัสดีครับพี่เจครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่เจพาดูไม้ศิลาหุ้มทอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ครับ
นะครับ ซึ่งเห็นว่ามัน มีหลายหน้ามาก
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับมันเกิดจากอะไรครับที่มีหลายหน้า
น่าจะยังมันยังไม่นิ่งของสายพันธุ์
ยังไม่นิ่งใช่ไหมครับ
นะครับใช่ใช่เพราะเป็นไม้ที่ยังไม่นิ่ง
อ๋อ เดี๋ยวให้พี่เจพาดูเลยแล้วกัน
ใช่
ครับ
ครับยังผ่าบางทีนะครับก็จะได้ อย่างนี้เรียกศิลาหน้าเขียว
ศิลาหน้าเขียว
ใช่ใช่ผ่าออกมา
อันนี้ก็ศิลาเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ศิลาจากแม่ แม่ก็หน้า ออกหน้าศิลา
ครับ
อันนี้
ตัวนี้คือต้นแม่ใช่ไหมครับ
original ใช่ใช่
อ๋อแต่แม่ก็มีเขียวนิดนึงเนาะ
ใช่มีเขียวมีชมพูมี
มีเขียวชมพูมีทองเนาะพี่เนาะ
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
ลูกก็เลยออกมาเนี่ยเป็นหน้าเขียว
ลูกออกมาเป็นหน้าสีเขียว
ใช่ผ่ามาได้หน้าเขียว
แล้วมีหน้าอื่นอีกไหมครับพี่
อ๋อมีอย่างเงี้ย บางทีก็ได้หน้าชมพู
อ๋อตัวนี้หน้าอันนี้หน้าชมพู
ใช่ด่างชมพูนี่นะ
แล้วมันโตขึ้นมามันถ้าแผงมาแบบนี้แล้วมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวไหม
มีครับเพราะว่า
เป็นชมพูมาก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเหมือนกัน
ใช่ถ้าผ่าอีกก็อาจจะได้สีเขียว
อ๋อแต่ถ้าสมมติว่าต้นนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเขียวไหมพี่หรือว่ามาชมพูแล้วก็คือชมพูเลย
ใช่ ก็ไม่แน่ใจนะต้อง
ไม่แน่ใจต้องดู
ใช่ต้องผ่าดูอีกทีหนึ่ง
อ๋อต้องผ่า
ว่านิ่งหรือเปล่า
<laughs> ว่านิ่งหรือเปล่า
ใช่ เพราะมันไม่นิ่ง
เสน่ห์บอนสีเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่นี่อย่างนี้ก็ออกหน้านี่หุ้มทองเลยอย่างนี้สวยมาก
อ๋อ
อย่างนี้นี่ศิลาหุ้มทอง
โหมีทองนะครับพี่
ใช่ใช่
ทองทั้งใบเลยตัวนี้
ใช่ทองมีศิลาหุ้มทองอันนี้เนี่ย
สวยใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่อย่างนี้ถือว่าสวยมากเนี่ย
ตัวนี้เข้าตำราเลยเนาะ
ใช่เป็นศิลาแล้วมันมีทองด้วย
มีทองด้วยแล้วมีหน้าอื่นอีกไหมครับพี่
ใช่ อันนี้ก็หน้าสีอันนี้หน้า original นะเป็นศิลาหน้าแดงธรรมดานี่ใช่นี่หน้าปกติของเขา
อ๋อ อันนี้คือต้นฉบับก็ประมาณนี้ใช่ไหมพี่แต่เห็นว่า
ใช่ใช่ใช่
แผงไม่ว่าไม่ได้แผงแค่หน้าใช่ไหมก้านก็แผงใช่ไหม
ก้านก็ยังไม่เคยเจอนะปกติศิลาก้านก็สีดำ
อ๋อสีดำแบบนี้ปกติใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไม่ว่าหน้าไหนอะแต่ก้านเขาก็ยังสีดำนะสะดือสีดำมีเม็ด
อ๋อสีดำ เป็นไม้ใบไทย
สี ใช่เป็นไม้ใบไทยใช่ใบไทย
แบบนี้เรียกใบไทยใช่ไหมครับ อ๋อครับเพื่อนๆใบไทยก็คือตรงหูนะครับนะฮะ ตรงหูเนาะ
ใช่
จะฉีกไม่ถึงสะดือใช่ไหมครับพี่เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่นะครับศิลาหุ้มทองนะครับ
ใช่ครับ นี่ก็ผ่าชุดเดียวกันกับต้นนั้น
โอ้โห
นี่อันนี้สวยเลย
ตัวนี้สวยมากครับ
อันนี้มีทองละเริ่มมีทองนี่กัด
โอ้มีทั้งชมพูมีทั้งทอง
มีด่างมีด่าง อันนี้กัดสีเหลือง
ตัวนี้สีเหลืองอู้มีหลายสีหลายหน้าในใบ
หลายหน้า หลายสีหลายใช่ใช่
ในต้นเดียว
นี่มีลูกละ มีลูกก็
อ๋อ เนี่ย แทงหน่อ
ใช่ใช่มีน้อง
แทงหน่อขึ้นมาสวยมากครับ
ออกทองทองอยู่นะเนี่ย
อ๋อมีทองตั้งแต่เล็กเลย นะครับ
ใช่นี่วันนี้นี่นา
ครับ แล้วก็บอนสีมันผมรู้สึกว่ามือใหม่เข้ามาน่ะ อาจจะแยกชื่อไม่ออกนะครับพี่ว่าตัวไหน คืออะไรวิธีถ้าสมมติว่าจะดู ศิลาหุ้มทองอ่ะ หลักๆคือดูยังไงพี่ ถึงจะรู้ว่าเป็นศิลาหุ้มทอง
ลา ลาทองก้านจริงๆก้านเขาจะสีดำนะ
ก้านสีดำใช่ไหมครับ
ใช่สะดือก้าน
ก้านสีดำ
สะดือสีดำ
สะดือสีดำสองสะดือสีดำ
ใบเป็นใบไทย
เป็นรูปใบไทยนะ
ใช่มีเม็ดสีขาวเนี่ย
อ๋อมีเม็ดสีขาว
ขาวชมพูอะไรแล้วแต่หน้านะถ้าหน้าเขียวก็เป็นเม็ดสี
ขาวชมพู แต่ว่า หลักๆก็คือก้านดำใบไทยแล้วก็สะดือดำ
ขาว ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับตัวนี้คือลักษณะของศิลาแต่ถ้าเป็นตัว หน้าตาแบบนี้สะดือไม่ดำ เรียกศิลาไหม
มันก็อาจจะเป็นลูกไม้นะก็
เรียกเป็นลูกไม้ไปเหมือนว่ามันไม่เข้ากับ
ใช่
ตำราของศิลาหุ้มทองใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อืม
หลักๆมันก็น่าสะดือดำก้านดำนะ
นะฮะ สะดือดำก้านดำแล้วก็
เพราะผ่ามามันไม่เคยแผงไอ้เป็นก้านเขียว
อ๋อไม่เคย
ใช่
<laughs> ไม่เคยแผงเป็นก้านเขียวนะพี่เนาะ
ใช่ ส่วนใหญ่มันมีแค่ ใบเนี่ยสีของใบที่มันแผง แต่ไอ้พวกสะดือพวกก้านมันไม่แผงไงสีมันก็ยังเป็นสีดำอยู่
อ๋อ อ๋อแต่คือ เม็ดสีเม็ดเอ้ยแต่ว่าเม็ด
เม็ดมันอาจจะเปลี่ยนไปตามหน้าถ้าหน้าเขียวอาจจะเป็นเม็ดขาวนะ
ครับ อ๋อแต่ว่ามีเม็ดแน่นอน
ใช่มันก็ต้องมีเม็ด
แล้วก็สะดือดำแน่นอน
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ก้านดำ
ใช่ครับ
หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆรูปใบก็จะประมาณนี้
รูปใบมันก็จะแหลมแหลม แหลมแหลมประมาณนี้แหลมแหลม
แต่ถ้าสมมติว่าผิดเพี้ยนไปอย่างนี้ก็อาจจะตีเป็นลูกไม้ไป
ใช่
เนาะพี่เนาะ
ก็หลักหลักก็ให้ดูหลักๆมากกว่า
ให้ดูหลักๆเนาะ
อืม เนี่ยอย่างหลายๆต้นมันก็ยัง
ตัวนี้ก็ศิลานะครับ
มันก็ยัง
อู้ตัวนี้สวยมากครับ ตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้างครับพี่
ตอนนี้ก็ ต้นก็ราคาลดลงจากเดิมนะแต่ก่อนมันก็ต้น 3-4 พันนะต้นเล็กๆตอนนี้ก็ลดมามาก
ตัวนี้ก็มือใหม่ก็
ก็ ใช่500ขึ้นต้นเล็ก
อ๋อต้นเล็ก500ขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่แล้วแต่หน้าด้วยถ้าหน้าสวยก็ยังหลายพันอยู่
หลายพันอยู่เนาะก็แล้วแต่ว่าความสวยของแต่ละต้นใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ว่ากันไม่ได้เนาะ
อย่างหน้าแดงนี่ก็หน้าแดงก็ยังราคาก็ยังดีอยู่อย่างนี้ศิลา
เท่าที่เห็นมันจะมีหน้าอะไรบ้างพี่
อย่างหน้าเขียว
หน้าเขียว
หน้าทอง
หน้าทอง
หน้าชมพูที่ตรงนู้นอ่ะ
หน้าชมพู
ที่เราดู
อ๋อ ที่ให้ดูเมื่อกี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ นี่แต่หน้าหลักๆของเขาก็จะเป็นหน้านี้แหละหน้าแดง
อ๋อหลักๆจะเป็นแดงแล้วก็มีทอง
ใช่มีทองใช่
เนาะพี่เนาะ
เนี่ย แต่ก้าน
สะดือดำจริงๆด้วย
ใช่ใช่เนี่ย
นะ ให้ดูตัวนี้นะครับ
อืม
หน้าตาเหมือนกันมากเลยนะครับแต่ มีต้นหนึ่งที่ไม่ใช่ศิลาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เนี่ย
ดูยังไงครับ
นี่ก็ดูก้าน ก็เป็นสีเขียวเนี่ยใช่
อ๋อหลักๆเลยนะครับก้านสีเขียวเลยนะครับ
ถึงเป็นใบไทยสะดือก็ดำนะเนี่ยแต่ว่าก้านสะดือก็ยังดำนะเนี่ย
ไหน สะดือดำแต่ว่าก้านเขียว
แต่ว่าก้านใช่อันนี้เป็นรูป
ใบก็เหมือนกันเนาะแต่ว่า
ใช่ใช่ ใบรูปทรงจะกว้างหน่อย
รูปทรงกว้างกว่านะครับเนี่ยฮะ
ใช่
กับ
เนี่ย
เนี่ย
กระดูกเขา
คล้ายๆกันนะ
ก็สีดำอันนี้กระดูกไม่สีดำนะ
อ๋อตัวนี้ กระดูกดำนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระดูกแดงใช่ไหมครับแต่สะดือก็มีติดดำหน่อยแต่ก้านหลักๆเลยคือก้านเขียวนะครับ
ใช่ใช่ นี่นะ ใช่ เนี่ย อย่างนี้นี่ก็ลูก นี่ก็ นี่ไอ้นี้ก็ก้านดำเหมือนกัน
ตัวนี้ก้านดำ
สะดือก็มีดำเหมือนกัน
สะดือก็มีดำแต่ไม่ใช่
ใช่แต่กระดูก
กระดูกแดงอ๋อ
ไม่ใช่ นะ
หลักๆก็คือก้านดำ แล้วก็สะดือดำแล้วก็กระดูกดำ
ใช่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 ดูง่าย
ติดดำเนาะ แล้วก็มีเม็ด เต็มใบ
ใช่
นะครับแต่ว่าจะ
เนี่ยอันนี้ก็มีเม็ดเหมือนกันแต่พอดีกระดูกมันไม่ดำ
อ๋อ อ๋อกระดูกไม่ดำก็เลย
ใช่ใช่
ตีเป็นตัวอื่นไปตัวนี้มีชื่อไหมพี่
ใช่ ตอนนี้น่าจะพญามนเนี่ย
อ๋อพญามน
ตอนเล็กเขา
อ๋อตอนเล็ก
ใช่ตอนเล็กยังไม่เข้มมาก
เหมือนกันเนาะ ส่วนใหญ่บอนสีเห็นบอกว่าส่วนใหญ่จะแยกกันตอนโตใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ตอนเล็กก็ ถ้ามันอยู่คุ้นเราคุ้นเคยเราก็แยกได้นะ
อ๋อ
แต่ถ้าเราไม่คุ้นเคยมันก็ลำบากหน่อยอย่างนี้อย่างเราไม่รู้เนี่ยสองตัวนี้แทบจะคล้ายๆกันเนี่ย
เออใช่ครับพี่
แยกไม่ออกนะว่าตัวไหนชื่ออะไรเนี่ย
ใช่ใช่ครับยิ่งถ้าเล็กกว่านี้ยิ่งแบบ
แต่พอ ใช่ไม่ต้อง <laughs> แยกพี่ก็แยกไม่ออกนะถ้าเล็กกว่านี้
แยกไม่ออกเหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้าเราผ่าเองก็อันนี้ก็อาจจะเราก็อาจจะแยกได้ใช่ไหมพี่เพราะว่าเราทำประวัติไว้เนาะ
ใช่ใช่แต่พอ ใช่เนี่ย ใช่เนี่ยอย่างเนี้ยไม่ติดป้ายนะเพราะเราคุ้นชินกับเขา
อ่าอ่าครับ
ก็เลยไม่มีป้ายเลยแต่เราแยกออกว่าตรงนี้ชื่ออะไรชื่ออะไร
อ่าครับพี่
อ่า
เออ
เพราะเราคุ้น
เนาะ ถ้ามีเพื่อนๆสนใจเนี่ย สอบถามเข้ามาได้ไหม
ได้ได้ครับ
พร้อมมีไม้พร้อมปล่อยไหมพี่
ช่วงนี้ก็ยังไม่มีแต่
ยังไม่มี
ใช่ถ้าปล่อยก็ปล่อยหน้าเพจ
อ๋อ
เฟซ
หน้าเฟซเนาะ
ใช่ใช่
ปล่อยหน้าเฟซกำลังทำจำนวนอยู่
ใช่กำลังทำจำนวนอยู่
อ๋อ ตอนนี้สวนอยู่ที่ชลบุรีนะครับพี่
ใช่ใช่
อยู่ที่บ้านหัวกุญแจเนาะ
ใช่ครับ
อำเภอบ้านบึงนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวบ่าวท๊อปขึ้นเบอร์พี่เจไว้ให้นะครับแล้วก็ เฟซด้วยเห็นว่าพี่เจเป็นแอดมินด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่แอดมินกลุ่ม สมาคมคนรักบอนด่างบอนสีด่างบอนสีป้าย
อ๋อสมาคมคนรักบอนสีด่าง
ใช่บอนสีป้าย
บอนสีป้ายเนาะเดี๋ยวขึ้นเพจให้ด้วยนะครับเผื่อ FC จะเข้าไปติดตาม รับรองว่าได้ความรู้นะครับ พี่เจส่วนใหญ่ก็เท่าที่ผมติดตามก็จะลงให้ความรู้มากกว่านะ
อ่าใช่ครับใช่
ไม่ค่อยเห็นขายเลยอะ
อ่า
FC ก็รอ F อยู่
ครับ
เนาะ
ใช่ใช่ก็รอทำจำนวนอยู่ครับไม่ได้ใช่ส่วนใหญ่จะมี
อ๋อรอทำจำนวนอยู่นะครับ ก็ได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับไม้ศิลาหุ้มทองนะครับซึ่งเป็นไม้ตัวหนึ่งที่ แผง
อ่า
มีโอกาสแผงเยอะมากใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ผ่ามันได้หลายหน้ามากกว่ามันไม่แผงหรอก
อ๋อไม่ได้เรียกว่าแผงแต่คือออกมาเป็นหลายหน้า
อืม ใช่ก็เลยต้องเรียกหน้าเขียวหน้าชมพูหน้าทองหน้าเทพมาจะเห็นเขาขาย
อ่า อ๋อ อ๋อแล้วหน้าเทพเนี่ยคือยังไงพี่
หน้าเทพอาจจะมีสีเหลืองสีชมพูมีหลายๆสีในต้นเดียว
อ๋อคือมีหลายสีแล้วก็คือสวยอ่ะ
ใช่ใช่
ก็คือ
ถ้าไม้สวยส่วนใหญ่ก็หน้าเทพอ่ะแหละ
<laughs> หน้าเทพแต่อย่างว่าก็หน้าเทพก็คือก็แล้วแต่คนเรียกใช่ไหม
ใช่ใช่จริง
<laughs> บางคนเราแบบว่าเรามีประมาณนี้เราเรียกเทพแล้ว
ใช่ใช่
ก็เรียกหน้าเทพได้
ก็ได้ครับไม่
ก็ไม่ผิด
มันไม่มีกำหนดไว้
อ๋อ
ก็เรียกได้หมดแหละ
อ่า ก็คือตรงกับตำราศิลาหุ้มทองแล้วก็ดูแล้ว องค์ประกอบใช่หน้าสวยก็เรียกเทพได้แล้วตัวนี้นะครับแน่
ได้ได้ อันนี้หน้าเทพ
อันนี้เรียกหน้าเทพได้เลย
ยิ่งกว่าเทพเลยนะเนี่ยมัน
ยิ่งกว่าเทพอีก
ใช่เพราะมันหายากเนี่ยเป็นออกเป็นทองทองตามตำราเลยเนี่ย
หายากใช่ไหมพี่ อืมเนี่ยนะ
เนี่ยเป็นทอง
นี่ทองเต็มใบเลยครับ พื้นเรียกว่าพื้นทองได้เลยเนาะ
อืม อืมทองทองนี่ศิลาหุ้มทองเลยเนี่ย
<laughs> อืม
<laughs> เห็นไหม
ใช่ครับ
ศิลาก็คือสีแดงๆเหมือน
ครับ
เนี่ยศิลาสีแดงๆเนี่ยทองก็คือเนี่ย
อ่า
สีทอง
เนาะทองโอ้ยต้นนี้ทองเต็มใบเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
อันนี้ก็ยิ่งกว่าหน้าเทพนะมัน
ยิ่งกว่าหน้าเทพอีกเนาะ
เอออันนี้ก็หน้าเทพได้เพราะเนี่ย
<laughs> อ่า เนี่ยตัวนี้ก็
มันมีด่างชมพู
เนี่ยตัวนี้ด่างชมพูครับเพื่อนๆ
เออ
เนี่ยด่างชมพูตัวนี้ก็เรียกเทพได้เหมือนกัน
ติดด่าง ใช่ก็
ตัวนี้ก็สวยเนาะพี่
ใช่ก็แล้วแต่คนจะเรียก
แล้วแต่คนชอบเนาะ
อืม
บางคนชอบหน้าเขียว
ใช่
แล้วก็บางคนชอบหน้าชมพูเขาก็เรียกหน้าเขียวเทพได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ได้ได้แล้วแต่ความชอบ <laughs> เออแต่คนจะเห็นด้วยหรือเปล่าอีกเรื่องใช่ไหม
อืมแล้วแต่ความชอบเนาะมุมมอง ใช่ใช่ครับ
อืม
ก็ เทพใครเทพมันแล้วกัน
ใช่ใช่
<laughs> เนาะพี่เนาะ
ใช่
บางคนชอบไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเป็นเสน่ห์ของบอนสีนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
วันนี้นะครับบ่าวท๊อปก็พา เพื่อนๆมาชม ไม้ศิลาหุ้มทองนะครับแล้วก็มาดูลักษณะว่าศิลาหุ้มทองลักษณะหลักๆมันเป็นยังไงเนาะวิธีการดูยังไงอันนี้บ่าวท๊อปก็สามารถดูออกแล้วแหละว่า ศิลาหุ้มทองจริงๆมันหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับอัตลักษณ์เป็นแบบไหน
ถ้าคุ้นเคยใช่ถ้าคุ้นเคยมันแยกออกอย่างที่ให้ดูไม่ว่าลูกไม้หรืออะไรมาเนี่ย มา
เห็นแบบนี้ก็รู้เลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่มันไม่ว่าลูกไม้เลยมา มันก็ยังแยกว่าเป็นศิลาหุ้มทองได้ เนี่ยอย่างนี้ไม่ใช่นะ
เนี่ย
อย่างนี้
เพื่อนๆอันนี้ศิลาไหมเพื่อนๆว่า
ใช่เออ
อันนี้ไม่ใช่เพราะว่าอะไรพี่
ไม่ใช่ ใบนะรูปใบเขาไม่แหลมจะกลมๆหน่อย
ใบ ตัวนี้ออกเป็นเหมือนรูปทรงใบกลม
ใช่อัน
เนาะพี่เนาะใบมนเนาะ
นี้เป็นอันนี้มนต์สวรรค์
อันนี้มนต์สวรรค์
ใช่
แต่ว่าถามว่าก้านดำไหมก็ติดดำนิดนึงนะครับแล้วก็สะดือดำไหม
อ่าใช่ใช่สะดือ ก็ออกจะแดงๆหน่อยใช่
ก็ดำอยู่ดำดำแดงๆเนาะ
ใช่ใช่ รูปใบก็ใบไทยอยู่ใบกลมหน่อย
แต่ปลายมนเนาะพี่เนาะ
ใช่แล้วถ้าคุ้นเคยเราจะแยกได้
ก็คือบอนสีเนี่ยมันต่างกันนิดนึงก็เป็นชื่อใหม่แล้วเนาะ
ใช่ ใช่เราสามารถตั้งได้ถ้ามันต่างกัน
ถ้ามีความต่างไม่เหมือนกับ
อย่างเราผ่าศิลาแผงไปเราจะไปตั้งชื่อก็ได้นะเป็นศิลาหน้าเขียวก็ได้นะถ้ามันยังไม่มีชื่อ
ใช่ไหม ถ้ายังไม่มีชื่อใช่ไหม
ใช่แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ตั้งกัน
อ๋อ
เพราะว่ามันถามว่ามัน สีเขียวส่วนใหญ่มันก็ธรรมดานะเพราะว่าเขาก็เลยไม่เอาไปตั้ง
ครับยังไม่แตกต่างยังไม่แตกต่างแบบว่าถึงกับขั้นแบบโอ้โหดูแล้วแบบ
ใช่ ใช่
สวยมากอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ก็เหมือนใน เนี่ยอย่างอสงไขยอย่างเงี้ยมัน แต่ก่อนมันเจ้าพญานาหมื่นเนี่ยเนี่ย
อ๋อ เห็นพี่บอกว่าอสงไขยถ้าไม่ป้ายเหรอหรือว่าถ้าไม่ด่าง
ใช่ ถ้าไม่ป้ายเขียวอย่างเงี้ยครับ
อ๋อถ้าไม่ป้ายเขียว
เนี่ยยังไม่ใช่
เรียกว่า
เจ้าพญานาหมื่น
อ๋ออ๋อเจ้าพญานาหมื่นก็คือจะออกเป็นสีชมพูแบบนี้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เต็มใบเนี่ย
เต็มใบอ๋อไม่มีเขียวแต่ถ้าเขียวปุ๊บเป็นอสงไขยทันที
ใช่มีไข่ ใช่เนี่ย นี่อสงไขย
โอเคครับวันนี้ก็ได้ความรู้นะครับ
เดี๋ยวต่อไปก็คงมาคุยเรื่องนี้กันก็ได้อสงไขยก็ได้ตอนต่อไป
เยอะมากเลย เดี๋ยว EP ต่อไปเรา
อ่า
มาเรียนรู้
อสงไขย
ไม้อสงไขยเนาะ
ใช่มีหลายตัวข้อแตกต่างเนี่ยไอ้อะไรนะมหาชัยกับ มันจะมีไม้มหาชัยกับอะไรนะเดี๋ยว EP ต่อไป
เดี๋ยว EP ต่อไปเนาะ
มหาชัยกับอะไรเนี่ยอันนี้ เท้าลำไพเห็นไหมเหมือนกันเลยนะ
เท้าลำไพ มหาชัยเท้าลำไพเหมือนกัน รัตนสินก็คล้ายๆแบบนี้ใช่ไหมพี่
อ๋อแล้วตนาสินไม่เหมือนนะ ไม่เหมือน
ไม่
รัตนสินต่างกันเลยนะ
เหรอ
รูปใบเขาต่างกันเลย
อ๋อตัวนี้เป็นรัตนสิน
ใช่
ก็
แต่ป้ายแดง
รัตน ป้ายแดงจะมีจุดขาวใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ใช่จะมีจุด นี่ทีนี้ก็ นี่ตอนเดี๋ยวค่อยมาดูไม้พวกนี้
เดี๋ยว
คนละชื่อหมดเลยนะสี่ต้นนี้
เพื่อนๆเห็นว่าหน้าตาเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนละชื่อนะครับ เนี่ย โอเคเดี๋ยว EP หน้านะครับจะมาขอความรู้จากพี่เจอีกครั้งนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับไม้นะครับความแตกต่างนะครับอัตลักษณ์ประจำตัวของเขานะครับว่าเราจะมีวิธีการดูยังไงนะครับ เดี๋ยวมาเรียนรู้จาก ผู้ทำจริงดีกว่านะครับเดี๋ยว EP หน้าก็จะมาขอความรู้พี่เจใหม่นะครับ
ครับยินดีครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับบ่าวท๊อปและพี่เจนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ